สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้แม่ติ๋มจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับร้านอาหารสไตล์อีสาน แซ่บๆ นัวๆ อร่อยๆ กับร้านที่มีชื่อว่า มิ้งค์แจ่วฮ้อน ส้มตำยำอาหารอีสาน แม่ติ๋มไปชิมมาแล้วอร่อยถูกใจชอบมากๆเลยค่ะ เลยอยากแนะนำจะบอกต่อเพื่อนๆให้ได้รู้จักกันด้วย มิ้งค์แจ่วฮ้อน เป็นร้านอาหารเล็กๆ แต่บรรยากาศดี อยู่ในซอยเอกมัย ยี่สิบหก ร้านเปิดให้บริการทุกวันจันทร์ถึงเสาร์ตั้งแต่เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาไปจนถึง ยี่สิบสองนาฬิกา ถ้าใครไม่สะดวกมานั่งทานที่ร้าน ทางร้านยังมีบริการ ไลน์แมน และสั่งผ่าน Robinhood ได้อีกด้วยนะคะ พิกัดร้านตั้งอยู่ที่ สี่สามหก ซอยเอกมัย ยี่สิบหก แขวงคลองตันเหนือ เขตวัฒนากรุงเทพ สำหรับใครที่อยากจะมาลองนั่งทานที่ร้าน เดี๋ยวแม่ติ๋มจะแปะลิงก์แผนที่ไว้ในข้อความเพิ่มเติมนะคะ และนี่คือหน้าตาอาหารที่เรามาทานกันค่ะ บอกเลยว่าถ้าใครได้มาลองชิมเป็นต้องติดใจแน่ๆ เพราะรสชาติอาหารของเขาอร่อยมาก สดสะอาด บริการดี เมนูแนะนำของทางร้านจะมีไหลบัวกุ้งสด ปีกไก่ทอด และแจ่วฮ้อนร้อนๆ น้ำซุปรสเด็ด ราคาอาหารก็ถือว่าไม่แพงจนเกินไปเมื่อเทียบกับความอร่อย สำหรับใครที่ชื่นชอบอาหารสไตล์อีสานแม่ติ๋มอยากให้ทุกคนมาลองชิมกันดูค่ะ รับรองว่าจะต้องติดใจแบบแม่ติ๋มแน่นอน